ฟ้าเขาจะทำลาย เอ้ย
ต้น
เว้ย
พี่กาแฟไปช่วยพี่ทิพย์
Good morning, student.
Good morning, teacher.
สำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่อง คณิตศาสตร์เรื่อง ratio ก็คืออัตราส่วนนะคะ อัตราส่วน แต่ก่อนที่เราจะไปเรียน เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำกิจกรรมก่อนเข้าเรียน 3 1 1 3 1 1 คือปรบโต๊ะหนึ่งครั้ง แล้วก็ปรบมือสองครั้งเอาไป 3 1 1 3 1 1 3 1 2 ก็เป็นยังไง 3 1 2 ใช่ไหม เรา 6 ต่อ 9 เราจะทำได้เอา 3 มาหารใช่ไหมคะ divide by 3 หารด้วย 3 6 หารด้วย 3 ก็เลยเหลือ 2 9 หารด้วย 3 ก็เหลือ 3 คำตอบของเราจาก 6 ต่อ 9 อัตราส่วนอย่างต่ำที่สุดเลยก็จะเป็น 2 ต่อ 3 นั่นเองนะคะ ทีนี้ key rule กฎ กุญแจสำคัญเลยก็คือ always divide both numbers by the same value ก็คือเราจะต้องหารจำนวนทั้งสองจำนวน ทุกครั้งเสมอ ไม่มีการหารแค่ตัวเดียว ไม่มีการหารแค่ 6 ตัวเดียว ไม่มีการหารแค่ 9 ตัวเดียว เราจะต้องหารจำนวนทั้งหมด ไปพร้อมๆกันนะคะ ต่อไป real life application of ratios ก็คือการที่เรานำ อัตราส่วนพวกนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ การที่เรานำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย real life ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ข้อหนึ่งใช้กับ maths maths คืออะไรเอ่ย ก็คือ5 ต่อ 3บอกอะไรได้ จำนวนแรกมี5ส่วนจำนวนที่2มี3ส่วนใช่ไหมคะ5 ต่อ 3
โอ้โห
เราขึ้นมาแล้วเราขึ้นมาแล้วนะคะ
ที่หนึ่งนะคะ
ตบมือให้เพื่อนหน่อยตบมือให้ตัวเองด้วยเก่งมากเลย
มันก่อนจะมีคลองตัวนี้แต่ก่อนอีสานเรามันแล้งจัดเนาะมันแล้งจัดไปยุคสมัยพูดถึงยุคสมัยเลยนะ ตั้งแต่พศมันจะเกิดขึ้นตอน 28 มีนา 2530 เขาก็จะมีโครงการมีดำรินะคะ โครงการสมัยรัฐบาลนั้น อีสานมันแล้งจัดเขาก็เลยคิดทำโครงการขุดลอกคลองเป็นเขาตั้งชื่อคลองว่าคลองอีสานเขียว เพราะว่า อันนี้แต่ก่อนมันเป็นพื้นที่ของประชาชนทั่วไปนี่แหละพอขุดคลองสองฝั่งมันก็จะได้ใช้ประโยชน์ มันก็จะได้ทำการเกษตร แล้วก็ได้ผลด้วย แต่ก่อนนี่แถวนี้ทำนาไม่ได้ มันจะเล้งเลย อันนี้ยาวมาตั้งแต่บ้านหนองไฮ บ้านหนองไฮแล้วก็มาสิ้นสุดอยู่นี่ เขาเรียกคลองอีสานเขียว มันไม่ได้มีเฉพาะอยู่นี่ หนูลอง search ดูนะ ในทั่วภาคอีสานตรงไหนที่แล้งๆน่ะ มันจะมีคลองอีสานเขียว โคราชร้อยเอ็ด คือมีทุกที่เลยจังหวัดเราก็มีหลายที่ไม่ได้มีเฉพาะกันทลมกันทลมเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่แล้งจัด นะคะ แล้วก็มีโครงการอีสานเขียว ทีนี้หลังจากมีคลองอีสานเขียวใช่ไหมเนี่ยสองฝั่ง สองฟากฝั่งของชาวบ้าน เขาก็จะเอาน้ำจากคลองเนี่ยขึ้นมาใช้ประโยชน์ทางการเกษตร ซึ่งแต่ก่อนคือทำเกษตรก็อาศัยน้ำฝนอย่างเดียว นะคะ ตอนนี้คือ อย่างน้อยคือเขาได้ประโยชน์จากตัวนี้ เนี่ยเห็นไหมคลองแบบนี้ แต่ก่อนไม่มีเราก็ไม่ได้ทำอะไร จะเป็นไร่ไปเลยไม่ได้นา เดี๋ยวนี้เขาทำนา เพราะว่าเขาใช้น้ำจากตรงนี้ ผักอีนูน ผักอีนูน ต้นผักอี
ถ้าเป็นไข่
ผักสาบป่าผักสาบ
ขึ้นมาดูหน่อยแดง ฉันนึกว่าแต่ไข่ผำ ไข่ผำกินได้ไหม กินเรียกไข่ผำไหมคะ ลูกผู้ชายทันทีฮีโร่ฮีโร่หนูเป็นผู้ชายแข็งแกร่ง เฮ้ยอย่าเอามีดมาใกล้ฉันเดี๋ยวมันโดน ดูมีดฉันก่อนนี่มือฉันจะหายไปแล้วเนี่ย ไปแล้วนะคะ อุ้ยนี่ไงอุ้ย ความ ไงมันเริ่มเป็นก้อนเลย อุ้ย
ตั้งทำงานดิ
คุณครูนี่มีเทคนิคเหมือนฉันอยู่
อีสานเขียวเย้